รถครอบครัวไม่เกิน 300,000
ช่วยผ่อนนานถึง 7 เดือน ราคาเบามาก 269,000 บาท กู้ได้ถึง 300,000 เหลือเงินกลับบ้านอีกต้อง 30,000
ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญผ่อนต่อเดือนแค่ 5,600 บาทเท่านั้น
ผ่อนไม่เกิน 6,000 บาท วันนี้ก็มี
ไป
2 คันให้เลือกเลย
ค่ะ พาไปดูหน่อย
ตัวเดียวกัน
พาไปดูหน่อยเป็นไงบ้าง
ไป ตัวเดียวกัน สเปคเดียวกันฝาแฝดเลย
ฝาแฝด ใช่ ค่ะ นะ
ฝาแฝดเลยนะคะ ดูทะเบียนรถเอาเนาะแล้ว
นั่งได้ 7 ที่นั่งเลือกเอานะคะ ตอนนี้ค่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เหลือแค่ประมาณ 4 คันเท่านั้นเองนะคะตัวนี้จะเป็นปี
อ่ะ
2014 นะคะ minor change เรียบร้อย ด้านหน้าจะมีกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้ไล่ไปเรื่อยๆ สีขาวสีเสมอกันมากปุ้ย
เนาะ
ตัวนี้
อ่ะ
แม็กขอบ 15 นะคะ
โอ้โห
ยางตัวนี้ยังมีดอกอยู่เลยนะคะ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ตัวนี้ยางยังใช้ได้อยู่นะคะแม็กขอบ 15 นะคะแม็กได้แม็กไปด้วยนะคะ ไม่ใช่ล้อกระทะ ตัวนี้นะคะได้แม็กไปเลยนะ
เนาะ
เพราะส่วนมากจะไปดูจะเป็นพวกล้อกระทะนะคะ ด้านข้างของเขาสีมือจับของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ
นี่เลย สีเดียวกันกับตัวรถขอบยางประตูยังแบบว่ายังอยู่ครบไม่มีแบบว่าแตกไม่มีชำรุดนะคะลูกค้า
ไล่มาด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเดิมของเขานะคะ ตัวหลังนี้เวลาฝนตกหรือว่าอะไรมีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยนะคะ
เบาะใหม่ตึงเปี้ยเหมือนที่บอกเหมือนเบาะมือหนึ่งเบาะป้ายแดงเลยลูกค้าเบาะไม่มีแบบมีรอยมีอะไรคือเบาะใหม่มากถุงคลุมถุงพลาสติกยังไม่ได้เอาออกจากเบาะเลยค่ะพี่เหมียว
เบาะใหม่มาก นี่ พับ นี่นะคะ ยังอยู่ ค่ะ
บรรทุกได้ด้วยลูกค้าพับเบาะได้นะคะด้านหลังหายากด้วยนะ
ค่ะ ถูก เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้าดีกว่าปุ้ย
อ่ะ ไป
ไป ปุ้ยขึ้นไปข้างหน้าเลยจ้ะ เดี๋ยวพี่นั่งเบาะหลัง
มาดูภายในค่ะพี่เหมียวโอ้โห
โอ้โห ปี 2014 ไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ
2014 เบาะภายในคือคอนโซลฟังก์ชันต่างๆภายในรถ
เบาะเอนนอนได้
คือใหม่ทุกจุดนะคะ
เบาะเอนนอนได้สบาย
ใหม่ทุกจุดเลย
สตาร์ทได้เลยไหมดูดินั่ง
ด้านหลังนั่งสบายไหมคะพี่เหมียว
โอ้ยเอนนอนได้เลยอ่ะฟิน แล้วที่สำคัญฟินไปมากกว่านั้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมแอร์นะคะ แอร์ตัวนี้เย็นมากไม่ต้องแย่งกัน แล้วก็ไปถึงกระจายไปถึงข้างหลังแน่นอนมีแอร์หลังด้วยนะคะ แล้วเบาะใหม่มาก คือบางทีเราไปเจอรถเนี่ย ต้องแจ้งก่อนว่าปี 2014 บางทีเบาะเละเบาะอะไรมา แต่นี้เบาะใหม่มาก
ใช่แล้ว
กล้าซูมให้ดูนะคะ เพราะฉะนั้นรอยด้านข้างนะคะ ไม่มีขีดข่วน แผงด้านบนไม่มีแบบอะไรเปื้อนไม่มีอะไรเลยนะคะ การันตีมากสภาพเนี่ยป้ายแดง เพราะฉะนั้นนะคะ คันนี้เอาไปเลย 100% ไม่ตกไม่หล่นแน่นอนค่ะปุ้ย
แล้วที่สำคัญนะพี่เหมียวไม่ถึงหลักแสนนะคะไม่หลักหมื่นค่ะพี่เหมียว
เท่าไหร่ เท่าไหร่อ่ะ จริงเหรอ
ไม่วิ่ง 70,000 กว่าโลเท่านั้นเอง
โอ้โห ปี 2014 หายากนะจ๊ะ ไม่ 70,000 น่ะ
ไม่วิ่ง 70,000 กว่าโลแล้วเป็นรถที่ซื้อออกมาจากห้างซื้อออกมาจากโชว์รูมป้ายแดงเป็นรถมือเดียว
ค่ะ โอ้โห
ใช้งานแบบว่าไม่ได้สมบุกสมบันนะคะถึงแม้เป็นรถครอบครัวเนาะลูกค้าสามารถเช็คได้เลย
อือฮึ ค่ะ อีกหนึ่งคันนะที่ช่วงนี้ในยุคเนี่ย ให้ดูเบาะด้านหลังเลยเห็นไหมคะ ใหม่ในรูปเป็นยังไงตัวจริงเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าใหม่ แต่อย่างที่บอกไมล์แท้แน่นอนนะคะ 70,000 โล
ป่ะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกคันหนึ่งก็
ไปค่ะ
เป็นสเปคเดียวกันเหมือนกันหมดเลยเนาะมาอีกหนึ่งคันลูกค้าดูเลยก็คือโฉมเดียวกันปีเดียวกันราคาเท่ากันนะคะลูกค้า
จ้ะ มาค่ะ
แตกต่างกันที่ ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถแค่นั้นเองนี่นะคะ Airbag ABS ทุกอย่างครบนะคะไม่ใช่ว่าเอ๊ะรถแค่
อ่าฮะ
269,000 จะไม่มี Airbag จะไม่มี ABS มีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้นั่งและขับขี่เบาะโอ้โหเบาะใหม่
ใครที่ดูอยู่เนาะมีญาติพี่น้องที่เขาสนใจนะคะหาเป็นรถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะดูไลฟ์สดปุ้ยกับพี่เหมียวอยู่เนาะก็สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์
เนี่ย นะ
083-222-2203 นะคะพี่เหมียวค่ะ
ค่ะแล้วก็ 0838888181 นะคะเนี่ยแหละค่ะ
สนใจเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นของแถมเนาะเป็นคิ้วกันศาสตร์ติดโอ้โหจอ
นี่
Android ลูกค้าเลือกรับได้เลย
นะคะเนี่ยใหม่
โอ้โหอันนี้
ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำว่าใหม่เหมือนเดิมนะคะทั้ง3แถวนะคะคุณนั่งได้ไปเที่ยวครอบครัวหรือจะส่งของหรือว่าขายของตามตลาดนัดคุณก็พับเบาะกลัวเปื้อนก็ใช้ผ้าค่ะหรือว่าอะไรปิดเข้าไปแล้วก็วางของได้พอถึงเวลาจะไปเที่ยวก็เอาเบาะขึ้นนะคะแอร์ไม่ต้องห่วงเลยมีแอร์ลาวแน่นอนนะคะแอร์ลาว
คือรถสภาพเหมือนกันลูกค้าเลือกได้เลยเนาะ เดือนละ
ค่ะ
5,600 บาทนะคะ
โอ้โหที่สำคัญแค่นั้นไม่พอนะคะเหลือเงินกลับบ้านไปเลยค่ะอีก 30,000 บาท
ใช่แล้วผ่อนก็สบายๆเฉลี่ยวันละ200กว่าบาทได้รถไว้ใช้งานยังไงฝาก2คันนี้ไว้ด้วยเนาะ
ถูกต้อง ค่ะอ่ะ ค่ะ
สำหรับ Toyota Avanza นะคะ
ค่ะ
เกียร์แมนนวลนะคะลูกค้า
ย้ำ
ย้ำเลยนะคะเกียร์แมนนวลเกียร์ธรรมดาค่ะก็ยังไงวันนี้ฝาก
จ้ะ
Kitsadagoodcar เนาะฝาก TikTok ฝากYouTube Channel นะคะหรือลูกค้าเข้าไปดูรถได้ใน www ดูรถมือ2 .com เนาะมีรถให้เลือกสูงสุดมากถึง500คันกันเลยทีเดียวแล้วก็เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเปิดตั้งแต่ 8โมงถึง6โมงเย็นเนาะ
จ้ะ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
ยังไงก็โทรหาเราสองคนได้
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ